วันนี้ทางโรงพยาบาลของเรามีลูกค้ามากกว่า สองร้อยห้าสิบ เคส และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูว่าพาไปดูบรรยากาศว่าลูกค้าแต่ละท่านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ
Oh, well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. I love peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours.
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูชั้นสามของเราที่ห้อง โอ อาร์ สี่ เดี๋ยวเราไปดูว่าคนไข้ที่กำลังจะพร้อมเข้าห้องผ่าตัดเป็นยังไงกันบ้างมาเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูห้องข้างในนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะคะ
วันนี้ลูกค้ามาทำอะไรคะ
ทำจมูกค่ะ
ทำจมูกโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
แล้วรู้จักโรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้ยังไงคะ
ดูในเพจอะค่ะในตามเว็บอะค่ะ
อ๋อ วันนี้สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
ถ้าสู้ขอนิ้วหน่อยค่ะชูโอเคค่ะ คุณพี่ล่ะมาทำตามั่นใจโรงพยาบาลของเราไหมคะ
มั่นใจ
มั่นใจเนาะชูนิ้วนิดนึงค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคค่ะพี่คนนี้เหรอคะแอบแอบอ่านหนังสือแหมชื่ออะไรคะ
แอนนี่ค่ะ
แอนนี่วันนี้มาทำอะไรคะ
ตัดปากบาง
อ๋อตัดปากบางมั่นใจเนาะวันนี้ไม่กลัวนะค่ะสู้ๆยกนิ้วค่ะยกนิ้วโอเคค่ะเดี๋ยวถามพี่คนนี้ <laughs> อ่านหนังสืออ่านหนังสือถามพี่คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
เมย์มาทำอะไรคะวันนี้
ทำจมูกค่ะ
ทำจมูกรู้จักโรงพยาบาลของเราได้ไงคะ
ค่ะ มีเออพี่เคยมาทำค่ะ
อ๋อพี่เคยทำสวยไหม
สวยค่ะ
สวยเนาะสู้ๆนะคะ
And see like
ค่ะขอบคุณค่ะและนี่ก็เป็นลูกค้าของเรานะคะที่กำลังนั่งรอคุณหมอเพื่อทำการผ่าตัดโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นกันต่อเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างไปค่ะ
to the music of the moment, maybe sing with me. I love peaceful melody.
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของชั้นสามนะคะ ส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยนะคะขึ้นมารอแล้วก็ชำระเงินทางด้านนี้แล้วค่ะ แล้วก็รอปรึกษาคุณหมอที่ห้องด้านนู้นนะคะ เพื่อที่จะทำศัลยกรรมค่ะ ค่ะวันนี้มาทำอะไรคะอ๋อวันนี้น้องเขามาเสริมจมูกนะคะทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์คะ
มีคนแนะนำมาค่ะว่าทำสวย เราก็เลยมา
อ๋อค่ะ
ค่ะ
สวยๆค่ะดิฉันก็ทำที่นี่เหมือนกันค่ะโอเคค่ะค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
จมูกค่ะ
อ๋อมาทำจมูกใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ
อ๋อ ก็ดูในอินเทอร์เน็ตทำออกมาแล้วมันดูสวยอะ
อ๋อโอเคค่ะเพราะว่าเขาดูจากในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าทำออกมาแล้วดูสวยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าอีกสองท่านกันนะคะว่าวันนี้มาทำอะไรกันบ้างท่านแรกค่ะชื่ออะไรคะ
แก้วค่ะ
อันนี้มาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะวันนี้ลูกค้ามาทำอะไรคะ
อ่ามาศัลยกรรมจมูก
อ๋ออันนี้ ทำไปแล้วมาเป็นเพื่อนกัน แล้วคิดยังไงคะถึงไว้ใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเรา เคยมาทำแล้ว
Oh, well, you done done me and you bet I felt it.
เคยมาทำแล้วครั้ง หนึ่ง
I tried to be chill, but you're so hot that I melted.
ปาก กระจับ
I fell right through the cracks.
อ๋อ ลูกค้ามาทำทั้งจมูกทั้งปากกระจับนะคะ วันนี้
And now I'm trying to get back.
แล้วมีความมั่นใจแค่ ไหน
Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention.
เต็มร้อยเนาะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ออกมาสวยแน่นอน
I reckon it's again my turn
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไง เราขึ้นไปชั้นบนต่อดีกว่า
to win some or learn some.
บ๊ายบาย
I won't
คราวนี้เราก็มาเจอลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะคะ
hesitate
ชั้นสามของเราไหนมาดูซิว่าเขามาทำอะไรกันเอ่ย
no more, no more. It
คนแรกเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
cannot wait.
ภาวดีค่ะ ค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
I'm yours.
อ๋อ มาทำรักยิ้ม คิด เอ้ย รู้จักโรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเราได้ไงคะ
คือมีเพื่อนไปทำแล้วก็แนะนำมา
อ๋อ เขาแนะนำมาทำที่นี่ ไว้วางใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเราไหมคะ
ไว้ วางใจค่ะ
Well, open up your mind and see like me.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม โอ เคค่ะ
Open up your plans and damn, you're free.
อ๋อ
Look into your heart and you'll find love, love,
เออ ชื่ออาร์ตี้ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
love.
วันนี้ มาทำหน้าอกค่ะ
Listen to the music of the moment, maybe sing with me.
ทำไมถึงมาทำหน้าอกคะ
I love peaceful melody.
อืมเพื่อนแนะนำมาค่ะหนึ่งคือเพื่อนแนะนำสองเอ่อรุ่นพี่ที่บริษัทแนะนำมาว่าที่นี่อะค่ะทำดีแล้วก็งานสวยอย่างเงี้ยค่ะ
It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved.
ค่ะ
So I won't
แล้วรู้รู้จักโรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเราได้ยังไงคะ
hesitate
ทั้งมีทั้งเพื่อนแนะนำรุ่นพี่แนะนำออกจากสื่อโปรโมตต่างๆทั้งนิตยสารตั้งแต่สมัยที่เป็นสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนมาถึงตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังติดตามมาตลอด
no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate.
ค่ะ
Our time
มั่นใจโรงพยาบาลของเราไหมคะ
is short.
มั่นใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
This is our fate.
ยกนิ้วค่ะ ยกนิ้วมั่นใจ โอเค
I'm yours.
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านนี้นะคะ คือว่าลูกค้าท่านนี้ท่านเขาได้ทำศัลยกรรมหน้าอกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เขาจะมาถอดผ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อยุพพันธ์ซานติอาโกค่ะ
ค่ะ วันนี้มา
ค่ะ มาเปิดหน้าอกค่ะ เพราะว่าทำศัลยกรรมมาแล้วประมาณเมื่อวัน ที่ยี่สิบ
I've been spinning way too long, checking my
สี่ วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ใช่ไหม คะคุณหมอ
ค่ะ
tongue in the mirror and bending over
นัดเปิด หน้าอกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
backwards just to try to see it clearer.
ก็ที่ตัดสินใจมาทำที่นี่นะคะก็เพราะมีเพื่อนๆ
My breath fogged up the glass, and so I drew a new face and laughed.
ทำหน้าอกมาแล้ว ได้เห็นผลงานของเพื่อน
ค่ะ
I guess what I'm saying is there ain't no better
พึงพอใจ มากค่ะ ดูเป็นธรรมชาติและ
สวยเลยใช่ไหม
reason to rid
สวย เลย
คะ
yourself of vanity and just
ค่ะ ก็เลยตัดสิน
เจ็บ
ใจ
go with the seasons.
ไหมคะตอนทำ
It's what we aim to do.
ก็ บอกตามตรงนะก็เจ็บแต่ก็ทนได้ค่ะ
Our name is our
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ เพราะว่า
มั่นใจในฝีมือ
virtue.
เชื่อมือคุณหมอนะคะว่าผลงานที่คุณหมอทำมาออกมาได้สวยงาม
I won't hesitate no more,
แล้ว
no
ค่ะ
ก็
more. It
คุณหมอนี่เป็นคุณหมอ
cannot wait.
มือหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
I'm sure there's no need
ค่ะ ก็มั่นใจทีมงานแล้วก็
to
สถานที่ที่นี่สะอาดแล้วก็สวยงามค่ะ
complicate.
ค่ะ
Our
ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
time
งั้นวันนี้เดี๋ยวมาถอดผ้าก็จะได้รู้แล้วว่า
is short. It cannot wait.
สวยไม่สวยออกมาเป็นยังไง
I'm yours.
แต่มั่นใจว่าสวย
No,
อ่า
ค่ะ
I music of the moment, come
เดี๋ยวเดี๋ยวยกนิ้ว ให้โรงพยาบาล
ค่ะ
มั่นใจ
hesitate no
มั่นใจ
more,
ทีมทีมงานของคุณหมอค่ะ
no more. It
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
Right to be loved.
อ่าโอเค
I'm sure
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
need to open up your mind and see like me.